เปิดทำไมแป๊บนึง ต้องดูนี่ปิ่ม
เปิม
เปิดไม่ได้
ของใครเอ่ยของใครเอ่ย
เปิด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 
ของใครเอ่ย
ไหนพี่กาแฟ
ไม่ก็เมียก็อีนุ่น ว้า
ว้าว
ไม่ถึงมึงก็กินก่อนเลยเนาะ
เดี๋ยวนั่ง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 นู่นเธอมาทางนี้เธอมาทางนี้เอานั่ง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 
ไม่ถึงก็กินก่อน ชื่อเด็กชายปุณ คุณก้า
ไหนถอดยังไงล่ะทีนี้
เปิดตรงข้างข้างนี้ดิ
นี่ไม่นี่อยู่ตรงนี้
เหรอ
จะดึงเลยก็ได้
ไม่ได้
อืมดึงไม่ได้
ว้า
ได้ เอาดึงปั๊บเค้กพังปั๊บปูม
Happy birthday to you Happy birthday ตบมือตบมือ
Happy birthday
Hey to you
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
Happy birthday to you เป่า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 
เอาเร็ว ไม่มีเทียน
ประธานเปิดแล้ว
โอ้
เย้
โอ้โห
งับ
เออ
งับ
เฟิร์ส
ขอนี่หน่อย
เออเอาไป
บุกอันนี้
อันนู้นอาหารปื้มอันนี้แหละเดี๋ยวปื้มมันกินหกลูกเอาตักตักเลยใครอยากกินอะไร
เย้ กินไข่ทอง
อันนี้ของปื้มอ่ะอ่ะ
ไปตักกุ้งชื่ออืม
เอาเฟิร์สมาเฟิร์ส ตักค่อยๆตักไม่ต้องตักเยอะ
ตักเยอะต้องกินให้หมด
ไปเลยไปเลยไปเลยไม่เป็นไรนิดเดียวเอง
เฟิร์สมาเร็วๆอดกินเด้อ
เขาเรียกแล้วไปเลยเออไม่เป็นไร โน ว้าปลื้ม พอแล้วของหนูอ่ะเอากิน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 
ไปถ้วยนู้น
หาเฟิร์สด้วยหาเฟิร์สด้วยหาเฟิร์สด้วย
ไปตัก เอาไปเร็วๆ
เอาพี่เธอมาทางนี้อีก
ไปยืนไปยืนนู่นไปยืนนู่น
เฟิร์สมาทางนี้เฟิร์สมาทางนี้มา
ตักเอา เดินไปทางนู้นมาลูก
นี่มานั่งตรงนี้นั่งตรงนี้ กาแฟให้น้องด้วยเหลือให้น้องด้วย
ปลาทอง
นี่ไงกับน้องปื้มนี่น้องปื้มนั่ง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 ตรงนี้ลูก
นั่งลง
ปื้ม
อืม
กินหอยทองเยอะเดี๋ยวก็เป็นเบาหวาน
เออ
อืม เดี๋ยวก็เป็นเบาหวานเลยเหรอ
ไม่ใช่
อืมอืมมอง
แล้วก็ไปว่ายน้ำคนเดียวเลย
อืม
โอ้โหจังเยอะกว่า
เอาลูกอ่ะ เออ ไหนแม่กินดูดิอร่อยไหม
เที่ยวสวน
แม่ขอชิมหน่อย อืมอร่อย
ว้า
อืม โอ
อ่ะ
้
อืมอืมอืม เออใจเย็นๆใจเย็นๆแบ่งกันแบ่งกัน
อืม
ยายกินด้วยยายอยากเป็นเบาหวาน
มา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  ปื้มเยอะกว่าเพื่อนเลย
เค้กวันเกิดใครนี่ ปุ๊บวันเกิดปื้มนะวันเกิดปื้ม
อาฟีว่าไม่อยากกินหรอก
ไหนยายชิมดูสิ
อืม
ไหนชิมดูสิพี่ต้องตาโอ้ยมาแย่งเด็กๆกินเขาบอกอร่อยนั่น ยายจะตักพี่ต้องตาก็ตักไปก่อน อืมอืมอืม ไหนเมื่อเราจะส่งเสื้อให้แม่พ่อ
ฮะ
เขาบอกคือส่งงานแบบนั่นไปแล้ว
อืม
แต่มันน้อย
แม่พ่อบอกว่าลองเจอไหม อ๋อ พ่อบอกเป็นไง บอกเป็นเมียเอาเสื้อไปให้ มันไม่ทำอะไรอ่ะ
เอาครีมทิ้งครีมมันเยอะ
วิ่งไปเลย
มันหวานเกิน
อืม
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
ถ้าไม่อยากรักยายก็กินให้สะอาด
ใจเย็นๆนะต้องตา เยอะไหม ใจเย็นเยี่ยมเราก็
ถ่ายวิดีโอเพิ่ม
ดูปากดิพิม พิมมา
ใส่กับปึ๊บ เอ อ
โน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 ปื้มไปกินเลยปื้มไปกินเลย ไม่ต้องมายุ่งของแม่